สวัสดีครับ ผมศรัณย์ ทองปาน กองบรรณาธิการนิตยสารสารคดี เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยนะครับเป็น สิ่งที่ตัดตอนมาเล่าจากบทความของผมในนิตยสารสารคดีฉบับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ใน ชื่อเรื่องว่า สิบ เกร็ดเสด็จเตี่ยนะครับร้อยปีวันสิ้นพระชนม์พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เนื่องด้วยว่าในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับจะเป็นวาระครบรอบ หนึ่งร้อย ปีหรือ หนึ่ง ศตวรรษหลังการสิ้นพระชนม์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในพระนามโดยลำลองว่าเสด็จเตี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะมาพูดกันในวันนี้เนี่ยนะครับที่จริงก็จะต้องเท้าความนิดนึงนะครับว่าผมเองเนี่ยนะครับเริ่มสนใจเรื่องเกี่ยวกับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรมานานพอสมควรนะครับ ผมเริ่มด้วยการที่ได้รับมอบหมายจากบรรณาธิการของนิตยสารสารคดีในเวลานั้นนะครับคือคุณวันชัยให้เขียนเรื่องของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรแล้วก็หลังจากใช้เวลาค้นคว้าสัมภาษณ์สรุปรวบรวมความคิดต่างๆเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาเป็นบทความลงในนิตยสารสารคดีนะครับในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับหรือเมื่อ ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับแล้วก็จากบทความเรื่องนั้นเนี่ยนะครับต่อมาก็ได้ปรับปรุงขยายความนะครับ เป็นหนังสือ Pocket Book เล่มเล็กๆนะครับเล่มบางๆคือเล่มนี้เนี่ยนะครับในชื่อว่าเสด็จเตี่ยเกิดมาทั้งทีมันก็ดีอยู่แต่เมื่อเป็นนะครับตีพิมพ์ออกมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ หนังสือเล่มนี้เองก็ได้รับความสนใจจากผู้อ่านเป็นอย่างดีนะครับเป็นหนังสือซึ่ง ถือได้ว่าขายดีเล่มหนึ่งของสำนักพิมพ์สารคดีเลยทีเดียวนะครับ หลังจากนั้นเองเวลาก็ผ่านมาเรื่อยๆนะครับผ่านมาอีกสิบกว่าปีนะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเวลาที่ได้เหมาะสมแล้วเนี่ยนะครับสำหรับการที่จะปรับหนังสือใหม่นะครับเพราะว่าในช่วงสิบกว่าปีมานี้นะครับมีข้อมูลใหม่ๆมีประเด็นใหม่ๆโผล่ขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่เมื่อหนังสือออกไปผมก็ได้รับคำแนะนำได้รับความเมตตาเอื้อเฟื้อชี้แนะในประเด็นหลายๆอย่างนะครับซึ่งในที่สุดนะครับก็สิบกว่าปีต่อมานะครับผมก็เลยปรับปรุงเนื้อหาทั้งหมดในหนังสือเล่มนั้นนะครับแล้วก็ทำเป็น Pocket Book ใหม่อีกเล่มหนึ่งแต่ปรากฏว่าทำไปทำมาเนี่ยนะครับเนื้อหามันเพิ่มขึ้นเยอะมากจนกระทั่งไม่สามารถที่จะเรียกว่าเป็นหนังสือเล่มเดิมฉบับปรับปรุงได้ผมก็เลย เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับจากเดิมหนังสือซึ่งมีความหนาเพียงไม่มากเนี่ยนะครับเล่มใหม่นี่ก็หนาขึ้นไป สามสี่ร้อย หน้านะครับกลายเป็นหนังสือไซส์ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยนะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อเรื่องนะครับว่า ให้โลกทั้งหลายเขาลือนะครับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรออกมาเมื่อ สองสาม ปีก่อนเนี่ยนะครับในเวลาที่โควิดระบาดพอดีนะครับแม้กระนั้นเองนะครับพอหนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์เสร็จออกมา ก็ปรากฏว่ามีผู้ที่ได้อ่านได้เห็นนะครับแล้วก็แนะนำมาเพิ่มเติมอีกนะครับว่ามันยังมีข้อมูลตรงนู้นตรงนี้นะครับที่ผมอาจจะยังไม่ได้กล่าวถึงหรือว่าผมเข้าใจผิดรวมถึงแม้กระทั่งว่าด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันนะครับของการใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะครับทำให้หนังสือหลายๆเล่มนะครับข้อมูลหลายๆอย่างเช่นจากหนังสือพิมพ์เก่าสมัยรัชกาลที่ห้าที่หกซึ่งแต่ก่อนนี้เนี่ยนะครับหายากมากแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีของโลกดิจิทัลเนี่ยนะครับมันก็มีการ digitize นะครับคือแปลงข้อมูลพวกเหล่านี้เนี่ยนะครับให้เป็นไฟล์ซึ่งเราสามารถโหลดหาอ่านได้นะครับผมใช้หนังสือพิมพ์ในต่างประเทศก็ทำได้นะครับหนังสือพิมพ์ในประเทศหลายแห่งหอสมุดแห่งชาติหรือว่าสยามสมาคมก็มีการนำหนังสือพิมพ์เก่าในคอลเลกชันของตัวเองมา digitize นะครับเผยแพร่ทางเว็บไซต์นะครับก็ปรากฏว่าภายในเวลา สองสาม ปีหลังจากหนังสือเล่มนี้ออกมา ผมก็เจอข้อมูลใหม่ๆอีกเยอะทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในวาระร้อยปีวันสิ้นพระชนม์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับก็เลยนำมาซึ่งบทความซึ่งตีพิมพ์ในนิตยสารสารคดีเล่มนี้นะครับหน้าปกเป็นแบบนี้นะครับซึ่งผมเลือกข้อมูลที่ยังไม่เคยเล่าในหนังสือทั้งสองเล่มก่อนหน้าเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังนะครับข้อมูลเหล่านี้เองอาจจะไม่ได้เป็นส่วน ใหญ่โตในประวัติของกรมหลวงชุมพรแต่ก็ถือได้ว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยซึ่งก็มีความน่าสนใจแล้วก็เลยทำให้เราเห็นภาพของกรมหลวงชุมพรชัดขึ้นเพราะว่ากรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือที่เราเรียกกันว่าเสด็จเตี่ยหรือบางทีคนสมัยนี้เรียกกันว่ากรมหลวงเฉยๆก็รู้แล้วนะครับว่าหมายถึงกรมหลวงชุมพรเนี่ยนะครับพระองค์ท่านเนี่ยมี ความซับซ้อนในพระประวัติแล้วก็ในในความรับรู้ของคนเยอะมากนะครับในแง่หนึ่งเนี่ยนะครับ บทบาทของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ก็คือผู้ที่มีส่วนในการพัฒนาการฝึกศึกษาของทหารเรือนะครับจนทำให้พระองค์ได้รับการถวายสมัญญาว่าเป็นองค์บิดาของทหารเรือไทยนะครับแต่ในอีกแง่หนึ่งนะครับภายหลังจากเมื่อสิ้นพระชนม์ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เหมือนกับว่ากรมหลวงชุมพรนะครับเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในฐานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กรมหลวงชุมพรกลายเป็นเจ้าพ่อเป็นดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ที่ซึ่งคนจะสามารถบนบานศาลกล่าวได้แทบทุกเรื่องนะครับอย่างที่พูดกันก็คือว่ากรมหลวงชุมพรเนี่ยนะครับบนได้แทบทั้งนั้นนะครับ เรื่องที่เขาว่ากันว่าอันนี้ต้องบอกกันนะครับว่ากันว่านะครับ ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษก็ประเภทเรื่องของหายได้คืนนะครับทำของหายแล้วหาไม่เจอนะครับของสำคัญก็บนบานกรมหลวงชุมพรได้นะครับหรือเรื่องอื่นๆอีกสารพัดนะครับความขัดข้องใดๆในชีวิตเนี่ยก็บนบานศาลกล่าวกับเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรได้ทั้งนั้น ยกเว้นเรื่องเดียวนะครับที่เขาถือกัน ก็คือ เรื่องไม่ให้ติดทหารนะครับไม่ให้จับได้ใบดำก็เพราะว่ากรมหลวงชุมพรท่านทรงเป็นทหารนะครับแล้วก็ท่านรับรู้กันว่าท่านทรงรักทหารเรือของท่านเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นก็เชื่อกันว่าเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรก็โปรดที่จะให้คนเป็นทหารนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องไปขอให้ไม่เป็นทหารเนี่ยนะครับก็เชื่อกันนะครับว่าถ้าไปบนกรมหลวงชุมพรแล้วเนี่ยนะครับก็คือติดแน่นะครับไม่รอดแล้วก็อาจจะเสริมรายละเอียดนิดนึงก็ได้นะครับว่าในกรณีของการบนให้ไม่ติดทหารเนี่ยนะครับถ้าเผื่อเป็นคนทั่วๆไปนะครับอ่าแล้วจะไปบนใครก็ปรากฏว่าถ้าจะบนให้ไม่ติดทหารเนี่ยนะครับก็มักจะนิยมไปบนแม่นาคพระโขนงด้วยเหตุที่ว่าสามีของแม่นาคตามที่ในละครเรียกกันว่าพ่อมากเนี่ยนะครับก็ต้องไปเป็นทหารใช่ไหมครับแม่นาคก็เลยกลายเป็นผีตายท้องกลมเป็นวิญญาณมาอาละวาดเพราะฉะนั้นแม่นาคก็จะไม่ชอบให้ใครเป็นทหารถ้าเผื่อตามตำนานว่าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบนให้ไม่ติดทหารเขาก็ต้องไปบน แม่นาคกัน ย้อนกลับมาที่เรื่องกรมหลวงชุมพรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในนิตยสารสารคดีฉบับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับผมก็ได้รวบรวมเกร็ดประวัติเล็กน้อยต่างๆในช่วงต่างๆในพระชนชีพของกรมหลวงชุมพรนะครับมาเล่าไว้สั้นๆนะครับแล้วก็เป็นเกร็ดซึ่งผมคิดว่าน่าสนใจ ทั้งนั้นนะครับในตอนนี้ก็จะเริ่มที่เกร็ดพระประวัติเรื่องแรกนะครับที่จะเอามาเล่าให้ฟังก็คือการเข้าเฝ้าควีนวิกตอเรียหรือสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียของอังกฤษนะครับซึ่งกรมหลวงชุมพรเนี่ยนะครับนับได้ว่าเป็นเจ้านายเป็นสมาชิกในพระราชวงศ์หนึ่งในไม่กี่พระองค์นะครับที่ทันเข้าเฝ้าควีนวิกตอเรีย แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นก็จะต้องเท้าความนิดหนึ่งนะครับพระประวัติก่อนหน้าที่จะไปถึงการเข้าเฝ้าควีนวิกตอเรียกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับก็เป็นพระราชโอรสพระองค์หนึ่งในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับประสูติเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สอง พันสี่ร้อยยี่สิบสาม นะครับเป็นพระโอรสที่เกิดกับเจ้าจอมมารดาโหมดจากสกุลบุญนาคแล้วก็สิบสามวันต่อมาถัดจากสิบเก้าธันวาคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามคือหนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามนะครับสมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรีก็ประสูติพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าอีกพระองค์หนึ่งก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธซึ่งในเวลาต่อไปข้างหน้านะครับก็จะเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกถ้าฟังเมื่อกี้นะครับหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะบอกว่ากรมหลวงชุมพรประสูติวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามถัดมาอีกสิบสามวันหนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามอ้าว ทำไม หนึ่งมกราคมยังเป็นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามอยู่ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเขียนไว้ในบทความในนิตยสารสารคดีฉบับเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะครับแล้วก็หลายท่านที่ได้อ่านเห็นก็รู้สึกเอ๊ะเหมือนกันนะครับก็มีหลังไมค์ inbox เข้ามาในเพจของนิตยสารสารคดีหลายท่านนะครับก็ต้องขอบพระคุณที่กรุณาอ่านอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับจนกระทั่งสามารถมองเห็นประเด็นซึ่งทำให้เรารู้สึกเอ๊ะรู้สึกสงสัยได้นะครับหลายท่านก็บอกว่าทักเข้ามาว่าวันประสูติของเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธคือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยตามที่ทราบกันก็คือหนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่นะไม่ใช่สองพันสี่ร้อยยี่สิบสามอันนี้ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเหตุที่ผมใช้หนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามก็เพราะว่าในปฏิทินของสมัยนั้นนะครับเราขึ้นปีใหม่เดือนเมษาเดือนสุดท้ายของปีคือเดือนมีนาเพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนธันวาคมกับเดือนมกราคมที่ตามมาเนี่ยมันยังอยู่ในปีเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรมหลวงชุมพรก็เลยประสูติในวันที่สิบเก้าธันวาคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามแล้วรัชกาลที่หกก็ประสูติในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยยี่สิบสามเหมือนกันถ้านับตามปฏิทินเดิมแต่ถ้าเผื่อนับตามปฏิทินใหม่เพื่อให้เข้าใจร่วมกันได้ง่ายขึ้นก็เลยมีการแปลงไปนะครับว่าเมื่อเป็นหนึ่งมกราคมก็ต้องเป็นสองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่พระโอรสทั้งสองพระองค์นี้เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีพระชนษาคือมีอายุเนี่ยต่างกันเพียงแค่ประมาณสองสัปดาห์เท่านั้นนะครับก็เป็นเจ้าพี่เจ้าน้องซึ่งอายุใกล้เคียงกันมากในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก นะครับข้ามมานะครับเมื่อทั้งสองพระองค์มีพระชนษา สิบสาม ปีนะครับเกิดเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ขึ้นนะครับก็คือสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตการณ์ปากน้ำหรือว่ากรณีรศหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเมื่อฝรั่งเศสนำเรือรบรุกล้ำเข้ามาในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับทางฝ่าย สยามต่อสู้นะครับยิงตอบโต้กันทั้งสองฝ่ายเรือรบฝรั่งเศสยิงกับป้อมปืนและเรือรบของสยามที่ปากน้ำแล้วในที่สุดก็สามารถตีฝ่าขึ้นมาจนกระทั่งมาทอดสมอที่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับชนชั้นนำของสยามและคนทั่วๆไปเป็นอันมากนะครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือฝรั่งเศสยื่นข้อเรียกร้องให้สยามยกดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงคือเกือบทั้งหมดของลาวนะครับให้ฝรั่งเศสรวมทั้งยังต้องเสียค่าชดเชยนะครับจ่ายเงินชดใช้ความเสียหายของฝรั่งเศสที่มีคนตายและมีเรือเสียหายเนี่ยนะครับเป็นจำนวนเงินมหาศาลมากนะครับคิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณแผ่นดินในขณะนั้นเลยทีเดียวแล้วฝรั่งเศสเรียกร้องเอาเป็นเงินสดนะครับซึ่งสร้างความวุ่นวายแล้วก็เล่ากันว่าเจ้านายในเวลานั้นคือต้องเทเงินออกมานับกันเลยนะครับว่าจะเอาเงินไปใช้ฝรั่งเศสกันเรื่องนี้เนี่ยนะครับสร้างทั้งความตระหนกแล้วก็สร้างทั้งความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับชนชั้นนำของสยามมากนะครับโดยเฉพาะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าซึ่งทรงเป็นทั้งประมุขและทรงเป็นทั้งหัวหน้าคณะรัฐบาลนะครับถ้านับตามสมัยนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชกษัตริย์เองก็ทรงเป็นเหมือนกับหัวหน้าของคณะรัฐบาลเป็นเหมือนนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับมีพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้า สี่พระองค์ที่เสด็จไปเรียนในยุโรปอยู่แล้วนะครับซึ่งในครั้งนั้นเนี่ยรัชกาลที่ห้าให้เลือกวิชาที่เรียนได้ตามความพอพระทัยเลยใครสนใจเรื่องอะไรก็เรียนมานะครับแต่หลังเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองในปี สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ซึ่งเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคมนะครับถัดมาในเดือนสิงหาคมรัชกาลที่ห้าส่งพระราชโอรสอีกสองพระองค์นะครับซึ่งมีอายุใกล้เคียงกันก็คือพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ซึ่งในเวลาต่อไปจะเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนี่ยนะครับกับเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธซึ่งในเวลาต่อมาก็จะเป็นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยนะครับตัดสินใจส่งพระโอรสสองพระองค์นี้ไปศึกษาต่อในยุโรปทันทีด้วยความตั้งพระทัยว่าทั้งสองพระองค์นี้จะต้องเรียนวิชาการทหารเรือนะครับเพราะว่าได้เห็นแล้วว่าการที่ไม่มีกองทัพเรือที่เข้มแข็งมากพอเนี่ยนะครับมันสร้างความเสียหายและก่อปัญหามากมายขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัชกาลที่ห้าทรงมุ่งหวังก็คือพระราชโอรสที่ส่งไปเพิ่มเติมอีกสองพระองค์นี้เนี่ยนะครับจะต้องเรียนทหารเรือแม้ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเนี่ยนะครับจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาทเป็นสยามมกุฎราชกุมารแล้วก็ต้องเปลี่ยนแผนการศึกษาไปนะครับคงเหลือแต่เพียงพระองค์เจ้าอาภากรหรือกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพียงพระองค์เดียวที่ยังเรียนการทหารเรืออยู่ แต่ว่าในช่วงแรกที่ทั้งสองพระองค์เสด็จไปถึงอังกฤษเนี่ยนะครับทั้งสองพระองค์เนื่องจากเสด็จไปพร้อมกันแล้วก็มีพระชนษาใกล้เคียงกันก็ได้ประทับอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมหรือว่าตามวิธีปฏิบัติของราชสำนักเวลานั้นก็คือจะส่งไปอยู่กับ Family หรือว่าครอบครัวของผู้ดีชาวอังกฤษที่มีหลักฐานมั่นคงไว้ใจได้นะครับให้ทั้งสองพระองค์ได้เรียนรู้วิถีชีวิตเรียนรู้ภาษาของฝรั่งครอบครัวที่ทั้งสองพระองค์ไปประทับอยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็คือเป็น ครอบครัวของผู้ดีชาวอังกฤษนะครับที่ชื่อว่านายเบซิลทอมสันอยู่ที่นอร์ทลอชนะครับที่แอสคอตจากหลักฐานจดหมายเหตุในเวลานั้นเนี่ยนะครับทั้งสองพระองค์คือทั้งพระองค์เจ้าอาภากรและเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเนี่ยนะครับก็ประทับอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเสมอนะครับตั้งแต่ไปเที่ยวหัดขี่จักรยานนะครับไปเที่ยวทะเลแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆเคียงข้างกันตลอดเวลานะครับเพราะว่าเป็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันแล้วก็ไปด้วยกันในขณะที่พี่ๆอีกสี่พระองค์เนี่ยก็แยกย้ายไปที่อื่นกันหมดแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าน้องสองคนที่เพิ่งมาใหม่เนี่ยก็เลยตัวติดกันนะครับพูดแบบภาษาสมัยนี้ก็คือตัวติดกันไปไหนไปกันตลอดรวมทั้งในเดือนมีนาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยนะครับปีกว่าๆหลังจากที่เสด็จถึงยุโรปทั้งสองพระองค์ก็ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียนะครับซึ่งเป็นประมุขของจักรวรรดิอังกฤษนะครับในจดหมายเหตุของทางฝ่ายไทยเองนะครับก็เล่าเรื่องนี้ไว้ว่าได้เข้าเฝ้าแต่ ก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรมากนักในเรื่องนี้ปรากฏว่ารายละเอียดในเรื่องนี้เนี่ยนะครับมาอยู่ในปากคำของนายเบซิลทอมสันซึ่งเป็นพระอภิบาลหรือเป็นพี่เลี้ยงนะครับก็คือเป็น family ที่ทั้งสองพระองค์ไปอยู่ด้วยเบซิลทอมสันเนี่ยนะครับต่อมาภายหลังได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นท่านเซอร์นะครับท่านเซอร์เบซิลทอมสันแล้วก็มีตำแหน่งราชการสูงสุดตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยนะครับคือเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลของอังกฤษนะครับที่เรียกว่าสกอตแลนด์ยาร์ดในบั้นปลายชีวิตเนี่ยนะครับเบซิลทอมสันหรือท่านเซอร์เบซิลทอมสันเนี่ยนะครับเขียนหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเองไว้นะครับชื่อ The Scene Changes ก็คือเปลี่ยนฉากนะครับในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยนะครับมีบทหนึ่งซึ่งเบซิลทอมสันเล่าถึงเรื่องการที่ได้เป็นพระอภิบาลของเจ้านายทั้งสองพระองค์ของสยามไว้นะครับในหนังสือเนี่ยนะครับเขาเล่าว่าทั้งสองพระองค์เนี่ยทรงเป็นเด็กดีน่ารักนะครับเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนะครับดูจะโปรดปรานกับการใช้ชีวิตในบ้านนะครับ เนื่องจากว่ามีบุคลิกภาพอ่อนโยนบอบบางในขณะที่พระองค์เจ้าอาภากรเนี่ยมีลักษณะเหมือนกับเด็กอังกฤษนะครับคือชอบชีวิตกลางแจ้งเล่นกีฬาขุดดินปลูกต้นไม้อะไรแบบนั้นนะครับเบซิลทอมสันเล่าด้วยว่าเหตุที่เขาจะได้เข้าเฝ้าควีนวิกตอเรียเป็นเพียงครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตเนี่ยนะครับก็สืบเนื่องมาจากเจ้าชายสองพระองค์นี้เขาเล่าว่าวันหนึ่งนะครับในตอนเที่ยงเขาก็ได้รับโทรเลขนะครับ จาก วังว่าให้นำเจ้าชายทั้งสองพระองค์นี้ไปเข้าเฝ้าควีนวิกตอเรียบ่ายสี่โมงวันนี้ทันทีปรากฏว่าเบซิลทอมสันก็งงนิดหน่อยนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีความพยายามเหมือนกันที่จะให้ทั้งสองพระองค์ได้เข้าเฝ้าควีนวิกตอเรียแต่ทางอังกฤษก็บ่ายเบี่ยงเพราะว่าบอกว่ามีเจ้านายเล็กๆคือมีพระราชโอรสของกษัตริย์ต่างประเทศเนี่ยนะครับมาเรียนอยู่ที่อังกฤษเยอะมากถ้าเผื่อให้องค์ใดองค์หนึ่งเข้าเฝ้านะครับก็กลายเป็นว่าต้องให้ทุกคนเข้าเฝ้าเหมือนกันหมดจะได้ไม่น้อยหน้าซึ่งก็จะสร้างความยุ่งยากให้กับทางฝ่ายอังกฤษเกินกว่าเหตุเพราะฉะนั้นทางฝ่ายอังกฤษก็บอกว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่แล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็ได้รับโทรเลขนะครับบอกว่าให้เอาไปเฝ้าบ่ายนี้เลยนะครับเหตุที่ต้องเป็นโทรเลขก็คงเพราะว่าเป็นวิธีที่รวดเร็วที่สุดในเวลานั้นนะครับตอนนั้นเราก็ต้องนึกว่ายังไม่มีโทรศัพท์ไม่มีโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะฉะนั้นการส่งโทรเลขก็น่าจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดเบซิลทอมสันก็ต้องรีบพาทั้งสองพระองค์ซึ่งกำลังขุดดินทำสวนแบบเด็กอังกฤษอยู่เนี่ยนะครับอาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดหล่อนะครับแล้วก็พาขึ้นรถม้าไปเข้าเฝ้าบอกว่าเมื่อเข้าไปถึงที่ในตำหนักที่ประทับเนี่ยนะครับตรงนั้นก็เป็นเฉลียงยาวด้านหลังเป็นหน้าต่างด้านหน้าเป็นผนังแล้วก็สุดปลายเฉลียงเนี่ยนะครับเป็นพระทวารสองบานเป็นที่ประทับของควีนวิกตอเรียเมื่อไปถึงก็มีเจ้านายอังกฤษหลายพระองค์เข้าเฝ้ามารออยู่แล้วนะครับที่แถวหน้าห้องเซอร์เบซิลทอมสันนะครับหรือนายเบซิลทอมสันตอนนั้นก็พาเจ้าชายสยามทั้งสองพระองค์คือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธกับพระองค์เจ้าอาภากรเนี่ยนะครับไปเข้าแถวเรียงในลำดับถัดมาระหว่างที่ยืนรอก็คุยกันไปพลางรอดูได้สักพักหนึ่งก็มีเจ้าพนักงานเดินมากระซิบว่าให้ทุกท่านถอยหลังไปติดฝั่งหน้าต่างนะครับซึ่งก็เป็นการบอกใบ้ว่ากำลังจะเสด็จออกแล้วแล้วพระทวารก็เปิดออกนะครับควีนวิกตอเรียซึ่งในขณะนั้นมีพระชนมายุเจ็ดสิบห้าพรรษานะครับก็ค่อยๆเดินค่อยๆเสด็จพระราชดำเนินมาตามเฉลียงนะครับพร้อมกับเกาะแขนของมหาดเล็กชาวอินเดียนะครับ ที่เป็นมหาดเล็กรับใช้ประจำพระองค์ระหว่างนั้นก็ทรงทักทายเจ้านายที่มาเฝ้ารอรับเสด็จแล้วเมื่อถึงนายเบซิลทอมสันและเจ้าชายสยามทั้งสองพระองค์นายเบซิลก็กระซิบบอกให้ทั้งสองพระองค์รับพระหัตถ์ของควีนมาจุมพิตแต่ปรากฏว่าเบซิลใช้คำว่าเจ้าชายที่มีพระชนษาอ่อนกว่าซึ่งก็คงหมายถึงเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเนี่ยตื่นเต้นนะครับก็เลยลืมนะครับแล้วก็จับพระหัตถ์ของควีนเขย่าแทนก็คือจับมือแล้วควีนก็เลย อมยิ้มหัวเราะนะครับด้วยความเอ็นดูเพราะว่าต้องนึกว่าทั้งสองพระองค์ก็เป็นเด็กหนุ่มเล็กๆนะครับเป็นแค่เด็กอายุ สิบสอง สิบสาม เสร็จแล้วควีนก็ให้หานายเบซิลทอมสันไปเฝ้าเป็นการส่วนพระองค์ถัดไปนะครับปรากฏว่าควีนถามแต่เรื่องสุขภาพนะครับถามว่าเจ้าชายสยามทั้งสองพระองค์นี้แข็งแรงไหม เป็นหวัดบ่อยหรือเปล่า รวมถึงเมื่อเทียบกับเด็กชายชาวอังกฤษทั่วๆไปแล้วเนี่ยนะครับสองพระองค์นี้ถือว่าแข็งแรงเหมือนเด็กอังกฤษไหมหรือว่าอ่อนแอกว่าอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อได้คำตอบจนเป็นที่พอพระราชหฤทัยแล้วเนี่ยนะครับควีนก็ให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับนำเจ้าชายทั้งสองพระองค์กับเบซิลทอมสันไปทอดพระเนตรพระราชวังต่อไปนะครับแล้วถ้าเผื่อในบันทึกฝ่ายไทยก็บอกว่าพระราชทานเลี้ยงน้ำชาด้วยนะครับตามธรรมเนียมอังกฤษในหนังสือของเบซิลทอมสันเล่าว่าต้องผ่านมาอีกหลายสัปดาห์นะครับกว่าที่เขาจะไปสืบความมาได้ว่าทำไมจู่ๆถึงได้เข้าเฝ้าทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ปฏิเสธมาตลอดเรื่องของเรื่องตามที่ทอมสันได้รับรู้มาก็คือวันก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับระหว่างเสวยพระกยาหารกลางวันกันเนี่ยนะครับมีเจ้าฟ้าหญิงองค์หนึ่งพูดขึ้นมาในโต๊ะอาหารนะครับว่าธรรมเนียมของราชสกุลสยามเนี่ยนะครับก็คือการรักษาความบริสุทธิ์ของสายพระโลหิตแบบเดียวกับอียิปต์โบราณนั่นก็คือว่าพี่น้องนะครับจะแต่งงานกันเองหรือว่าถ้าเรียกด้วยภาษาสมัยนี้ก็คือบอกว่ามีลักษณะของเลือดชิดเนี่ยนะครับควีนวิกตอเรียเองซึ่งสนพระราชหฤทัยในเรื่องการเกิดการตายเรื่องสุขภาพเรื่องแบบนี้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับก็เลยปรารภขึ้นมานะครับว่าให้นำเจ้าชายสยามที่ว่าเนี่ยนะครับมาเข้าเฝ้าหน่อยก็คืออยากเห็นว่าเป็นยังไงนะครับดังนั้นคำถามที่ทรงถามนายเบซิลก็เลยมีแต่เรื่องสุขภาพนะครับอันนี้ก็ต้องอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับว่าที่จริงแล้วทั้งสองพระองค์นะครับคือทั้งเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธแล้วก็พระองค์เจ้าอาภากรเนี่ยก็ไม่ได้ประสูติจากพี่น้องท้องเดียวกันนะครับเพราะว่าอย่างพระองค์เจ้าอาภากรหรือกรมหลวงชุมพรเนี่ยนะครับก็มีพระมารดามาจากสกุลบุญนาคในขณะที่เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเองเนี่ยนะครับก็แม้ว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีจะมีพระราชบิดาองค์เดียวกันคือรัชกาลที่สี่แต่ว่าก็ประสูติคนละพระมารดากันนะครับในเวลาต่อมาเนี่ยนะครับควีนวิกตอเรียก็ได้ครองราชสมบัติยาวนานมานะครับจนกระทั่งมีพระราชพิธีที่เรียกว่า Diamond Jubilee หรือว่าภาษาไทยก็มักจะแปลกันว่าพัชราภิเษกนะครับคือการเฉลิมฉลองในวาระครองราชย์ครบหกสิบปีเนี่ยนะครับในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จไปร่วมงานนั้นด้วยนะครับในคราวเดียวกับที่เสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกนะครับในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ แล้วก็ถัดมาอีกเพียงไม่กี่ปีนะครับเมื่อเข้าสู่ ปีแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ นะครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง นะครับควีนวิกตอเรียก็เสด็จสวรรคตเพราะฉะนั้นกรมหลวงชุมพรนะครับรวมทั้ง รัชกาลที่หกก็จึงเป็นหนึ่งหรือเป็นสองนะครับเป็นเจ้านายจำนวนน้อยที่เคยเข้าเฝ้าควีนวิกตอเรียนะครับเรื่องนี้เองก็เล่าไว้ในหนังสือของเซอร์เบซิลทอมสันซึ่งเมื่อก่อนนี้ในเมืองไทยอาจจะหายากนะครับแต่ว่าอย่างที่เรียนแล้วก็คือด้วยโลกของอินเทอร์เน็ตนะครับปัจจุบันเราก็สามารถหาฉบับที่สแกนนะครับเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็ดาวน์โหลดมาอ่านได้ไม่ยากนะครับใครที่สนใจนะครับในนิตยสารสารคดีฉบับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมเองก็ได้คัดลอกข้อความส่วนที่กล่าวถึงเรื่องนี้มาลงไว้ด้วยนะครับรวมถึงถ้าใครจะหาฉบับออนไลน์นะครับก็คงอาศัย Google และอินเทอร์เน็ตก็คงหาได้ไม่ยากนะครับสำหรับตอนแรกในซีรีส์พระประวัติเกร็ดพระประวัติของกรมหลวงชุมพรนะครับก็จะยุติลงเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายตอนนะครับถ้าสนใจก็กดดูติดตามเพิ่มเติมได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ